โอ้ยเป็นน้ำมอมแรงมันเนาะอ่ะสวัสดีสวีดัตนะครับเนาะสวัสดีตอนเช้าบู๊ดีครับเรามาเยี่ยมมายาป่านาพี่แขกครับ <laughs> วันนี้ขออร่อยสักวันนะพี่แขกนะโอ้ยนะพี่แขกเป็นผีเราเราไม่เพียงดอกจะได้แกะจักโตได้ได้ยี่แขกเด้อพอดีปนนี่แขก โอเคเรามารุ้นด้วยกันมันจะได้จะโดนหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ดอกครับเนาะแต่เมื่อคืนได้สามเมล็ดนะครับเนาะเอาก็พอได้แก้พอได้แก้โอเคนะตอนเช้ามันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้หรอกครับมันหล่อนไหมอ่าขอสักหน่อยนะพี่แขกโอ้มีซอรอครับเนาะโอ้ยนะพ่อใหญ่แขกที่ที่เถอะเนาะบาดทีนี้โอเคนะครับไม่ว่ากันนะพ่อใหญ่แขกเด้อว่าจะว่าข่อยบ่ได้เด้อแต่ขนาดข่อยยังมั่งเห็นแต่เจ้าสองหลังพุ่นเด้ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอกคนตายเนาะครับเนาะโอ้พ่อใหญ่แขกอะเป็นคนที่เคารพครับเนาะโอ้ยนี่แหละครับบ่มั่งมางานศพแล้วตายหรอกครับเนาะจังได๋ก็ขอรักที่มือได้ยี่แขกเด้อ <laughs> โอเคนะครับเนาะไปย่างครับผมเผื่อจะได้เผื่อจะโดนครับโอ้ยหลังแรกก็ไม่แห้งไม่หมานซะแล้วมิดซอรอครับผมมันเป็นเขาเรียกว่าเหยื่อไส้เดือนนะครับโอ้ผมว่ามันหล่อนไปแล้วครับไม่ได้หรอกผมว่ามันเป็นขี้กระเดือนเขาเรียกว่าไส้เดือนบ้านนะครับโอ้หลังนี้ก็ไม่ได้ไม่โดน <coughs> เนาะขออนุญาตยางครับผมยางต่อได้บัดโอ้มันซอรอผมก็อยากอ่าถ้าไม่ได้ไม่โดนไม่ว่ากันนะครับเนาะก็อยากได้คือกันนี่แหละถ้ามันบ่ถือก็สิจังใดโอเคนะครับเนาะป่ะยางครับผมโอ้โหโอ้ยเนาะโอ้ยตื่นเบิดครับผมนะโอ้อาการแย่แนวแก้ก็สิเสียได้ครับคันเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้ยนอนนอนไม่ไหวไม่ไหวสะเดิดสะเดินเลยผมเนี่ยอ้ายเนาะอย่าเป็นอะไรไปนะครับในช่วงนี้คนตายบ่อยครับเนาะโอ้เสียชาวภารกิจเยอะแยะเขาบ่นกันแล้วครับเนาะ <laughs> สิมาตายอยู่โอ้ผมว่าตายแท้แน่ครับเนาะไม่ใช่ผมนะชาวบ้านครับเนาะ <laughs> ไม่มีเงินจะเสียแล้วเขาบอก <coughs> โอเคโอ้เจ้าถุงไปน้ำโยกผมลานบ่ได้นะได้ไม่ได้ก็ต้องไปครับเนาะสักหน่อยสักหน่อยเผื่อจะได้เผื่อจะโดนครับผมเนาะหลักใส่เบ็ดหน้าพญแขกครับผมหลังต่อไปจะเป็นยังไงมาได้มาดูมารุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันครับว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าไม่ซอรอโอ้ยเป็นสีเนาะพอเอาเอ้ยบ่ได้แก่เว้ยมื้อนี้อ่าโอ้โอ้ผมว่าบ่คือดอกครับเห็นร้านนี้ก็ไม่ได้ไม่โดนโอ้ยอ่ายังไงก็มาครับนะถ้ามันไม่มามันเกิดขาดอะไรไปสักอย่างก็คือจะกินปนบ่มีผักนั่นล่ะเพิ่นแหละเพิ่นว่าอันนี้ก็บ่ได้โอ้ยเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะโอ้ยคือเสียใจซะเนาะบัดทีนี้เนาะเพิ่นหลังนี้ซะล่ะโอ้ผมว่าผมบ่ได้แล้วล่ะครับเนี่ยโอ้นอนเนาะแต่จะไหลหลังเลยนะครับเนี่ย อ่ะหลังนี้เออหลังนี้เป็นยังไงครับ นี่เป็นครับมันจมดินเลยนี่ <laughs> เอาอาจจะเป็นปลาไหลครับแต่ขออนุญาตล้วงครับผมจกจักบาทได้บาท โอ้ย โอ้อะไรจากตัวนี้แล้วเอียวปูเออเป็นยังแขก อ๋อจริงๆครับผมอ่า เด็กปลาไหลครับโอ้ปลาไหลฟันคนครับปลาไหลฟันของโอ้นี่นั่นละ อ่านี่ครับยังไงวันนี้ก็ได้แล้วครับหนึ่งเมล็ดครับเรียกว่าปลาไหลฟันของโอ้ไม่ใช่ปลาไหลฟันคนเนาะ อ่านี่ครับได้ครับได้หนึ่งเมล็ดโอ้ยพอได้แก้พอได้แก้นี่แหละครับเขาเรียกว่าวันนี้เรารับภารกิจดีครับหาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผมป้าแวว นี่ครับหนึ่งเมล็ดโอ้ได้แล้วครับจะได้กระเดะอ้อมแล้วครับน้องเมีย หลักใส่ปลาไปยีแจกครับผมหนึ่งเมล็ด อ่ะไปต่อครับผม ที่ผมฟองฟองมันมีแบบนี้ ฟังนี่ผมใส่จากหลังวะ น่าจะหลังเดียวนะครับจำบ่ได้ครับนะนี่เขาเรียกว่าความ จำฉันสั้นแต่รักฉันยาวนะครับเนาะ หลังต่อไปโอ้มิดซอรอ อ่าอย่างนี้อ่า อย่างนี้ก็มิดซอล่ออีกแล้วครับเนาะ โอ้ ไม่สาวน้อย ยังไงผมก็ได้ดึงมาเล่นแหละครับเนาะตัวเล็กๆครับปลาไหลฟันของโอ้ปลาไหลฟันคนครับเนาะ อ่าอย่างผมอ่ามาทงมาคามาดงมาป่าย้ำนักย้ำหนาครับเรโทสไปโรซิสครับหรือโรคฉี่หนูโรคสีหนูโอ้ไม่โรคฉี่หนูนั่นแหละ <laughs> ต้องใส่รองเท้าบูทครับไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ผมมันทนแดดทนฝนแล้วไม่เป็นไรละมั้ง <laughs> โอเคครับเราต้องใส่รองเท้าบูทนะครับเรโทสไปโรซิสคือโรคสีหนูโอ้ไม่ฉี่หนูครับโอ้ยเนาะมักสีมักเชือกน้ำไข่นี่ก็ได้ ยังครับผม อ่า นี่แหละครับหาอยู่หากินตามสไตล์ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะหนาเห็ดผมไปหาเห็ดหนาปลาผมไปหาปลาหนาฝนผมไปไต่กบไต่อึ่ง นี่ครับนะชีวิต <coughs> ไม่สิ้นจะต้องดิ้นกันต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ได้บ่โดนโอ้ย นี่อ่ายางครับผม วันนี้เราปักไว้ประมาณห้าหกเจ็ดหลังเนาะครับเนาะยังไงก็ได้ปลาไหลฟันของปลาไหลฟันคนหนึ่งมาเล่นแล้วครับหนึ่งตัวละพอได้ออมอยู่ครับเนาะพอได้แก่พอได้แก่ โอ้นี่ครับไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเรโทสไปโรซีอย่างที่ผมบอกโรคฉี่หนูไม่ใช่โรคสีหนูนะ อ่า มองนี่เลยมัน น่าจะเป็นหลังหนึ่งอยู่นี่นะครับผมจำไม่ผิดนะ มันคือเสียอะไรมัน อ่าอ่าคือเสียครับ ผมว่าผมเสียบหลังนึงนี่เด้ ขอยัดรวงใหม่นะครับไม่เสร็จเนาะมัน มิดซอรอครับบัดเดี๋ยว เพราะว่าผมใช้ไปมองนี้ด้วยครับนี่แหละเนี่ย ยังไงขอจกกันนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาหาครับเนาะเหลืออีกสองหลังสุดท้ายเดี๋ยวมาหาครับผม เนี่ยผมว่าใส่วันนี้หลังนึงแล้วครับเนี่ย มันหายครับหายสาบสูญไปเลยครับผม ยังครับผม โอ้มาสาวน้อย โอ้ไม่ไม่สาวน้อย อ้า จะได้จะโอ้มิดซอลอครับผม แล้วก็มิดซอลอโอ้ย โอเคนะครับยังไงแล้วก็ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับโอ้ยถือว่าได้ครับถือว่าโดนอยู่ อ่านี่ครับ แต่ผมต้องไปหาอีกหลังหนึ่งนะครับยุหันมันหาไม่เห็นไหมครับว่าสิขออนุญาตหาสักหน่อยนะครับเนาะ วับ โอ้ยตะฟองอวกาศครับโอ้ฟองอากาศ ชูวับ นี่ครับเนาะโอ้ยหาอยู่หากินตามสไตล์ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับหน้าหน้าไปอนาปลาหาปลานาเฮ็ดไปหาเฮ็ดครับนาเงียบไปหาโอ้ยหาสุยางสุแนวครับเนาะ คือแย่เถอะวะ แต่หาปานนั้นกับว่ารวยจักเทียครับเนาะโอ้จะสิว่าจังใด อ่าไม่เป็นไรครับเนาะเราไม่รวยเงินแต่ยังไงเราก็รวยน้ำใจแก้วครับผม โอ้แม่สาวน้อย นี่ครับ โอเคนะครับผมจะหาอีกแล้วครับเรารู้สึกว่าผมใส่ไปหม่องนี้หลังนึงมันหาบ่พอไหมครับเนี่ย เห็นป่ะเห็นแต่ฟองกับอากาศครับผม มันบ่ฮอดพี่ล่ะ โอเคนะครับเนาะอ่านยางจะเข้าครับเนาะ จะได้บ่ได้จังไดก็ มาดูด้วยกันครับมันจะได้จะโดนหรือเปล่ามันเสียไปได้จังไดซะเด้อ นี่ครับน่าจะเป็นปลาพะยี่แขกปลาเก่าผุดออกจากสระนะครับเนาะอย่าไปเห็นคือผมนะครับเนาะเป็นพยาบาลเป็นเป็นแจ้งตำรวจเป็นแจ้งพยาบาลแต่ผมไม่มันเป็นความลับของทางราชการนะครับเราอย่าไปพูดนะไม่บอกใครคุณไม่บอกคุณคุณก็อย่าไปบอกใครนะครับเนาะถือว่าเจ้าๆกันไปเนาะ ถ้าผู้ถ้าเขาจับได้รับผิดชอบร่วมกันนะท่านผู้ชมที่รัก ผมสินำไปหอนยังผู้เจ้าแล้วว่าเจ้าไปพูดบอกนี่เนาะ โอเคนะครับเนาะผมจะหาสักหน่อยแล้วผมจะจะได้จะโดนโอ้บ่เสียอีกแล้วครับเนี่ย โอ้นี่ครับมันคือบ่เห็นว่าเนี่ย นี่ผมใส่ไปหมองนี่มันครับเห็นแต่ฟองอวกาศครับเนี่ย ไปไหนเนาะบาดนี้ โอ้เป็นสาวน้อย โอเคนะครับยังไงผมจะขอจบรายการไปก่อนนะครับเนาะยังไงก็โอ้อย่าลืมติดอกติดใจให้หนูหน่อยนะครับเนาะฝากนะค่อยฝากหน่อยฝากหน่อยแม่ห้างลูกติดแม่มันแม่ลูกอ่อนแม่ไม้ และแม่มึงไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แม่มึงแม่ห้างลูกติดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะแม่ห้างกดไลค์แม่ใหม่กดแชร์ และพวกลูกอ่อนกดติดตามผมจะตามไปแก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวสวัสดีพวกมาแก่พบแล้วมาแก่ก็มูเบิร์นเป็นหน่อยแก้ว